คือเกาลัดเนี่ยชอบคำตอบของหนังอะค่ะตรงที่ความสำคัญของคริสต์มาสที่หนังตอบออกมาได้แล้วมันโดนใจอะ คือบางทีเนี่ยเราอาจจะมองแต่ว่าเราเนี่ยจะหาอะไรให้ของขวัญกับเขาอะจนเราลืมไปว่าแค่มีเขากับเราในวันคริสต์มาสต่อปีแต่ละปีที่ผ่านไปเนี่ยสิ่งนี้มันก็คือของขวัญที่ดีที่สุดแล้วนั่นเอง คือเกาลัดเนี่ยชอบคำตอบของหนังอะค่ะตรงที่ความสำคัญของคริสต์มาสที่หนังตอบออกมาได้แล้วมันโดนใจอะ คือบางทีเนี่ยเราอาจจะมองแต่ว่าเราเนี่ยจะหาอะไรให้ของขวัญกับเขาอะจนเราลืมไปว่าแค่มีเขากับเราในวันคริสต์มาสต่อปีแต่ละปีที่ผ่านไปเนี่ยสิ่งนี้มันก็คือของขวัญที่ดีที่สุดแล้วนั่นเอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเก่าเราจะมารีวิว Guardian of the Galaxy Holiday Special บน Disney Plus 2022 ค่ะ อบอุ่นแบบเกรียนๆของครอบครัวประหลาดๆรีวิวและบทวิเคราะห์ Guardian of the Galaxy Holiday Special Disney Plus 2022
I just saw on the calendar that right now on Earth, it's almost Christmas time.
We don't have time for trivialities like Christmas.
But Peter's so sad about Gamora being gone.
Guardian of the Galaxy Holiday Special เนี่ยก็เป็นหนังสั้นพิเศษจาก Marvel นะคะที่ต้อนรับคริสต์มาสค่ะ มีความยาวเพียงแค่ 45 นาทีเท่านั้น โครงเรื่องเนี่ยก็เบาๆนะคะ ก็คือแก๊ง Guardian เนี่ยเขาอยากจัดคริสต์มาสให้ Star-Lord เพราะ Star-Lord เนี่ยเขาดูซึมจากการที่เขาเนี่ยสูญเสียกาโมล่าไปค่ะ แล้วก็วุ่นวายกับการจัดการชุมชน เรื่องนี้เนี่ยแมนติสกับเดรกเนี่ยแล้วก็ชาวแก๊งเขาก็เลยจัดให้นะคะโดยเอาสิ่งที่ Star-Lord พูดถึงว่าเป็นฮีโร่ของเขาเนี่ยมาเซอร์ไพรส์ในคริสต์มาสนั้นก็คือเควินเบคอนค่ะ
Your voice is small and mousy. I think maybe he didn't hear you. You're coming with us as a Christmas present.
หนังนะคะก็ เล่าเรื่องแบบง่ายๆ
Maybe if we go to Earth for a really wonderful Christmas gift,
เลยก็จับประเด็นไปที่แมนติสแล้วก็เดรกกับ ภารกิจขำๆของเขานะคะที่บุกโลกไปจับเควินเบคอนค่ะแต่เนี้ยเลยนะไม่น่าเชื่อนะคะว่าในขณะที่เราเนี่ยขำมาตลอดทั้ง
it would make him happy. Something special he will never forget.
ทางค่ะ บทสรุปของเรื่อง เนี่ยมันกลับ
What about someone special?
ตกลงมาแบบชัดเจนนะคะจนน้ำตาเนี่ยมีปริ่มอินกับความสุขได้เลยค่ะ
We're looking for the legendary Kevin Bacon.
We're looking for the legendary Kevin Bacon.
มันก็คือของขวัญคริสต์มาสที่ดีที่สุดแล้ว Star-Lord เนี่ยเขาบอกตอนจบนะคะ ใช่นะคะ หนังเรื่องนี้เนี่ยก็คือตอบโจทย์คริสต์มาสอย่างรุนแรงจริงๆ แล้วก็ตรงประเด็นนะ เราอาจจะมองหาของขวัญวันคริสต์มาสเพื่อคนที่เรารัก หรือว่าคนที่สำคัญของเรานะคะ แต่ว่าความเป็นจริงนั้นเนี่ยอย่างที่ Star-Lord บอกอะค่ะ มันคือช่วงเวลาดีๆ ที่เราเนี่ยได้อยู่ท่ามกลางคนที่เรารักต่างหาก ของขวัญเนี่ยเป็นเพียงองค์ประกอบให้เราเนี่ยระลึกถึงความทรงจำที่ผู้คนเหล่านั้นเนี่ยมีต่อเราค่ะ ก็แล้วอยากจะบอกนะคะว่าหนังเนี่ยมันเล่าเรื่องได้ดีนะจริงๆอะจุดเด่นของแก๊งการเดียนนะคะคือมันมีความเกรียน ทะเลอะทะล่าเลอะดูเลอะเทอะอะไรของเขาอยู่แล้วอะแต่ก็มีความรู้สึกดูอบอุ่น แล้วก็ให้ความรู้สึกเหมือนครอบครัว แล้วก็ถ้าเป็นครอบครัวคนที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือพ่อ ซึ่งเป็นผู้นำครอบครัว ในตำแหน่งนี้เนี่ยของการเดียนก็คือ Star-Lord นั่นเองนะคะ เขาก็เลยเป็นคนที่สำคัญของทุกคนน่ะ แล้วทุกคนเนี่ยก็รักเขา แล้วก็เห็นเขาเป็นแกนกลางในการสายสัมพันธ์ของทุกคนเข้าด้วยกัน แม้ว่าบางทีจะไม่อยากจะฟัง Star-Lord ก็ตามค่ะ ในหนังอ่ะเขาก็ยังเล่าความสัมพันธ์ผ่านของขวัญที่แก๊งการเดียนมอบให้กันด้วยนะ มันคือคำตอบของความสนใจ ความห่วงใย แล้วก็เสียสละ อันนี้ไม่นับ เควินเบคอนที่โดนลักพาตัวมานะคะ <laughs> คือมันน่ะก็คือความเข้าใจแบบดื้อๆของเดรกแล้วก็แมนติสไง ยกตัวอย่างของขวัญนะคะ คือแขนของบักกี้ที่แบบเนบิวล่าเอามาให้ล็อกเก็ตอย่างเงี้ย มันก็คือความในว่าเนบิวล่าเนี่ยแสดงว่าเขาก็ใส่ใจที่ล็อกเก็ตพูดมากเลยนะ ถึงแค่มันเป็นเรื่องบ่นบ้าๆบอๆกับความอยากได้ในเรื่องแปลกๆก็ตามค่ะ สำหรับชาวแก๊งการเดียนเนี่ยเขาก็มีทิศทางใหม่ด้วยการเป็นผู้นำชุมชนไปแล้วล่ะ สตาร์ลอร์ดเนี่ยก็เติบโตขึ้นดูนิ่งกว่าที่ผ่านๆมา ก็อาจจะเพราะว่าสูญเสียกาโมล่าไปด้วยนะคะ กรูทเนี่ยก็กลายเป็นกรูทแบบใจเกเรไปแล้วตัวหนาเชียว ล็อกเก็ตเนี่ยก็อาจจะบทบาทไม่ได้เยอะนะ แต่ก็คือยังออกมา peak เหมือนเดิม คือปากร้ายเหมือนเดิมนะคะ ส่วนเนวิล่าเนี่ยเริ่มปัญญาอ่อนตามแก๊ง เริ่มมีความปัญญาอ่อน พอเข้าแก๊งมาต้องเริ่มมี สติสตางค์เริ่มไม่อยู่ครบนะคะ แมนติสและเดกเนี่ยสองคนเนี่ยคือเขาจับคู่แล้วมันขำอยู่แล้วอะแล้วมันลงตัว แล้วในหนังยังมีเคโทสด้วยนะคะ เคโทสจาก God of War มีตรงไหนไปดูกันเองแล้วกัน แถมด้วยบทสรุปตามสไตล์นะคะ ยอนดูนะเก่าแล้วเนี่ยถือว่า ถ้าดูนะ เอาเพลินๆก็คือมันก็เป็น 45 นาทีที่คุ้มค่ามากนะ มันก็ได้ทั้งความฮาแล้วก็จบด้วยความคิด ที่เราเนี่ยอาจลืมไปว่าของขวัญคริสต์มาสที่ดีที่สุดเนี่ยคือการได้ใช้เวลาอยู่ท่ามกลางคนที่รักเรานั่นเอง คริสต์มาสเนี่ย คุณรักใคร ครอบครัว คนที่คุณรัก ใช้เวลานั้นอยู่กับเขาดีกว่าไปเมาปาร์ตี้เยอะเลยนะคะ ใช้เวลาให้มันคุ้มค่ากับคนที่มีค่าของตัวเองเนี่ยให้มากที่สุดดีกว่า ความติติงส่วนตัวนะคะกับลติข้อเดียวเลยสำหรับหนังเรื่องนี้ค่ะ คือตอนจบเนี่ย แทนที่จะให้เควินเบคอนร้องคริสต์มาสอ่ะ น่าจะให้สตาร์ลอร์ดดวลเต้นกับเควินเบคอนด้วยเพลง Footloose สักเพลงอ่ะ <laughs> มันน่าจะฟินกว่านี้นะ แต่สงสัยแบบหรือคือซื้อลิขสิทธิ์เพลงไม่ทันแน่เลย ความสนุกนะก็ให้ 10 เต็ม 10 ขำตลอดทั้งเรื่องนะคะ ก็ชาวแก๊งเขาก็ทำตัวทะเลอะทะล่าทำตัวคือทีมเขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วอะทำตัวทะเลอะทะล่าเลอะเทอะ ไปตลอดอยู่แล้วทั้งแก๊งเขานะ เนื้อหาก็ 10 เต็ม 10 นะ คือเนื้อหามันเบาจนไม่มีอะไรเลยก็ว่าได้อะคือมันง่ายมากๆ แต่ก็กลับกลายเป็นบทสรุปสุดท้ายที่เขาตบมา แล้วก็เป็นคำตอบที่ดีในชีวิตของคนที่พึงจะมีนะคะ การเล่าเรื่องเนี่ยก็ให้ 8 เต็ม 10 เนื่องจากเนื้อหามันก็ไม่มีอะไรมากอะ 45 นาทีทำให้การเล่าเรื่องในหนังเนี่ยก็ไม่มีอะไรนอกจากเป็นเส้นตรงไปเรื่อยๆนั่นเอง ส่วนภาพเนี่ยมันเกาลัดให้ 10 เต็ม 10 นะ เพราะว่าภาพแบบมันเต็มไปด้วยบรรยากาศของคริสต์มาสที่เขาแบบ ทำให้ Star-Lord ซึ่งมันก็สวยงามมากค่ะ ส่วนอื่นๆเกาลัดให้ 10 เต็ม 10 นะ คือเกาลัดเนี่ยชอบคำตอบของหนังนะคะ ตรงที่ความสำคัญของคริสต์มาสที่หนังตอบออกมาได้แล้วมันโดนใจอะ คือบางทีเนี่ยเราอาจจะมองแต่ว่าเราเนี่ยจะหาอะไรให้ของขวัญกับเขาอะจนเราลืมไปว่าแค่มีเขากับเราในวันคริสต์มาสต่อปีแต่ละปีที่ผ่านไปเนี่ย สิ่งนี้มันก็คือของขวัญที่ดีที่สุดแล้วนั่นเอง ส่วนภาพรวมนะคะ เก่ารัฐก็ให้ 10 เต็ม 10 ก็เก่ารัฐรู้สึกว่ามันเป็น 45 นาทีที่โอเคนะ ดูคุ้มค่าอบอุ่นขำ แล้วก็มีทั้งน้ำตาแห่งความอิน สำหรับคนที่ไม่รู้นะคะ ก็มีเกร็ดเพิ่มเติมค่ะ เควินเบคอนและ Footloose นะคะ Star-Lord เนี่ย ถ้าในหนังเนี่ยเขาจะบอกเสมอว่าเควินเบคอนเนี่ยเป็นฮีโร่ของเขา และ Footloose เนี่ยคือหนังในดวงใจ จนทำให้ Star-Lord เนี่ยเขารักเสียงเพลงแล้วก็ชอบการเต้นค่ะ แต่ปีเตอร์ปาร์เกอร์เนี่ยจะบอกว่า Footloose เนี่ยคือหนังห่วย Footloose นะคะก็เป็นภาพยนตร์ในปี 1984 นะคะ เนื้อเรื่องเนี่ยเขาเล่าไปที่เรน เควินเบคอนนั่นแหละ หนุ่มที่ชอบเต้นรำเป็นชีวิตจิตใจ แล้วก็พยายามต่อสู้กับหลายมุมมองของสังคม ด้วยการเต้น ก็เป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดอันดับ 7 ของบ็อกซ์ออฟฟิศในปีนั้นเลย แต่ถ้าเราสังเกตดีๆนะคะ ท่าเต้นของ Star-Lord เกือบทั้งหมดตั้งแต่ Guardian แรกตั้งแต่ที่เขาปรากฏตัวออกมาเนี่ย มันเป็นท่าเต้นที่เควินเบคอนใช้เต้นใน Footloose ค่ะ
Hey, hey, what's this I see? I thought this was a party! Let's
ก็สำหรับคลิปนี้นะเก่าร้อยก็ขอลาไปก่อนค่ะ ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
I'm Groot.